สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะมารับชม L สี่เจ็ดศูนย์แปด กันอีกแล้วนะ ตัดหญ้าสวนปาล์มกันนะ เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับเนี่ย จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ L สี่เจ็ด เราตัดหญ้ากันอีกแล้วนะเวียนโคนกันมันมากเลยนะครับโชเฟอร์หนุ่มเราแม่เจ้าซิกแซกกันร้อยเลยนะปะตาใต้มันเราร้อยแรงหนุ่มขึ้นต้นปาล์มกันเลย ที่เดียวเชียวโอ้ยกล้อกันเลย นะนี่ก็ข้ามมาแปลงตรงข้ามนะครับ แปลงตรงข้ามแล้วแปลง อี พี หนึ่ง อี พี สองเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่แปลง อี พี สามก็เป็นอยู่ใกล้ๆกันเลยคนละฝั่งถนนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่ เวียนโคนกันมันมากครับ ก็ตากล้องรอทำการกินข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รอโชเฟอร์เราว่ามันจะกินข้าวหรือเปล่านะแหมหลบก่อนนะโคตรอันตรายกันเลยทีเดียวเชียว นี่ตัดกันอย่างเมามันจริงๆครับ น่าจะเย็นอีกแล้วนะวันนี้ แปลงนี้ก็จะไม่ค่อยรกสักเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนแปลง อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะแปลงนู้นก็จะรกมากๆเลยนะ เพราะว่าต้นตายเยอะนะ ส่วนมากก็จะไปรกที่บริเวณปาล์มต้นเล็กนะที่เราปลูกเสริมไปนะ แปลงนี้ก็ไม่ค่อยตายนะแทบจะไม่ตายเลยตายแค่ต้นเดียวเองแปลงนี้นะ นี่ อยู่ติดกับเขาเลยนะเขาหินนะจะมีก้อนหินโคตรเยอะเลยนะแปลงนี้ ก้อนหินก้อนใหญ่ๆเนี่ยโคตรอันตรายเลยนะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึง เราต้องถอยหลังกันหน่อยนะเพื่อที่จะ มีระยะนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตากล้องเองนะเนี่ย ตอนนี้ใบตัดหญ้าก็คงจะเวอะแหวง นะค่อนข้างจะเยอะแล้วแหละก็โดนหินโดนดินอะไรด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยอดหักอีกแล้วเป็นอะไรของ มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ ยอดหักอยู่ต้นหนึ่งนะ อืมเสียงหินเนี่ย ค่อยๆรกนะครับแปลงนี้มันจะหญ้ามันก็ไม่ค่อยสูงมากสักเท่าไหร่นะ ก็ อี พี สองเนี่ยเราก็ได้พูดเรื่องการจัดการสวนปาล์มนะครับ ก็มาต่อ อี พี สาม เลยก็จะพูดถึงการจัดการอีกสักเล็กน้อยนะ ก็เรื่องปุ๋ย นะครับ เรื่องปุ๋ยเนี่ย ก็ แนะนำนะครับส่วนตัวแปลงในหัวเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยยี่ห้อแพงอะไรมากนะครับ ก็เลือกใช้เอาตามความเหมาะสมนะ เลือกปุ๋ยที่มันมีมาตรฐานนะครับไม่ใช่ว่าถูกเกินแล้วก็ ไม่มีมาตรฐานไม่มีอะไรรองรับนะ ของในหัวเนี่ยราคาปุ๋ยก็ไม่แพงนะครับ แต่ว่ามี มาตรฐานมีรองมีการรองรับอะไรอย่างดีนะมก อะไรของเขาก็ ก็มีนะครับ ไม่ใช่ซื้อปุ๋ยปลอมนะมาใส่ ก็ไม่ได้นะครับ อาจจะส่งผลเสียต่อต้นปาล์มได้นะ <coughs> ก็เลือกที่ไม่แพงมากนะ สำหรับแปลงในหัวเนี่ยราคาปุ๋ยก็แพงไม่มากนะยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ก็ถอกกระสอบประมาณสามร้อยนะครับ สามร้อยนิดๆนะสิบแปดสี่หกศูนย์เนี่ย แปลงในหัวที่ใช้นะครับจะบอกราคาปุ๋ยกันเลยเชียวเชียวนะครับเนี่ย ก็ดูรถไถไปด้วย คุยเรื่องปุ๋ยไปด้วยเลยนะ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ก็ สามร้อยกว่าบาทนะถือว่าไม่แพงนะครับ เอ่อสิบแปดสี่หกศูนย์เนี่ย ก็สอบละประมาณแปดร้อยนิดๆนะ มันแล้วแต่ยี่ห้อด้วยนะครับ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ย ก็กระสอบละประมาณห้า ร้อยกว่าๆเกือบหกร้อยเลยนะครับแล้วแต่ยี่ห้อเหมือนกันแต่ของในหัวก็เรทราคาก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่าไม่แพง ส่วนมากก็ไปเอาปุ๋ยที่สุราษฎร์ธานีนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ เราอยู่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแต่ว่า เราที่สุราษฎร์กันเลยทีเดียวเชียวนะครับเนี่ย ได้ราคาดีมาก ราคาไม่แพงนะ ถ้าซื้อเยอะๆนี่เขาอาจจะลดให้นะ ก็ร้านเป็นร้านบางกุ้งเกษตรภัณฑ์นะครับใครที่สนใจซื้อปุ๋ยนะ ก็ไปซื้อได้นะครับนี่เขาไม่ได้ให้ค่าโฆษณาอะไรหรอกครับแต่ว่าซื้อกับเขามา เยอะแล้วก็มาหลายปี มาเนิ่นนานแล้วนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้นะราคาปุ๋ยก็ไม่แพงนะที่ร้านบางกุ้งเกษตรภัณฑ์นะ ถ้าใครไม่รู้ก็หาพิมพ์ใน Google เลย พิมพ์ใน Google เลยนะคงจะมีนะตำแหน่งอะไร ขายเครื่องเกษตรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนมากก็จะ ไปเอาที่นั่นนะของแปลงในหัวเนี่ย ก็โบรอนอะไรก็มีนะครับ โบรอนก็กระสอบละ เกือบเจ็ดร้อยกว่าถึงแปดร้อยเลยนะ น่าจะเจ็ดร้อยกว่านะโบรอน จำราคาไม่ค่อยได้นะเพราะใส่นานแล้วโบรอนเนี่ย จะแพงพอๆกับ สิบแปดสี่หกศูนย์เลยนะในบรรดาสะปุ๋ย สี่ตัวนี้นะเอ่อสิบแปดสี่หกศูนย์นะแพงสุดเลย นะต้องหลบก่อนอันตราย นะสิบแปดสี่หกศูนย์เนี่ยก็จะแพงสุดเลยนะครับ แปลงนี้ก็ใส่ครบ สี่สูตรเลยนะ สิบแปดสี่หกศูนย์ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็โบรอนนะโบรอนใส่ไปก่อนหน้านี้มาหลายเดือนแล้ว นะครับ ก็ใส่ครบๆนะเดี๋ยวปลามันก็ออกทลายออกมาเองนะครับ ถ้าใส่ครบแล้วมันยังไม่ออกนะ โอ้โดนหินนะแม่เจ้าดังโพรงเลยนะ ถ้าใส่ครบแล้วยังไม่ออกนะก็แนะนำให้ปรับสภาพดินซะหน่อยนะด้วยโดโลไมต์นะปูนโดโลไมต์นะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะถ้าใครอยู่จังหวัดไหนก็ลอง search หาดูนะว่าเขาขายแถวไหนนะโดโลไมต์เนี่ย ปรับดินสักทีนึงนะสักรอบนึงใส่หน้าแล้งนะโดโลไมต์ ก็ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเอ่อ แอล สี่เจ็ด นะตัดเอ้ยไม่ใช่ครับ แอล สี่เจ็ด ใส่ปูนโดโลไมต์นะด้วยรถไถนะ ใส่โคตรยากเลยเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ย หรือว่าเป็นปูนขาวเนี่ยที่ใส่โคตรยากชะมัดเลยนะครับ ไอ้เจ้าโดโลไมต์นะ ใส่ยากจริงๆแม่เจ้า หน้าเรื่องปุ๋ยก็ถ้าเราจัดการดีก็จะลดต้นทุนไปได้เยอะเลยนะครับ สวนปาล์มนี่ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยก็มันก็ไม่ไม่ค่อยงดงามนะเหมือนกับเรา ลงทุนนะครับลงทุนใส่ปุ๋ยไปเนี่ย ใส่ตรงจุดนะใส่กับสิ่งที่พืช ต้องการนะ ต่อไปก็เอ่อ มา พูดถึงการดูแลสวนบ้างครับเรื่องตัดหญ้าอะไรพวกนี้นะครับแต่งทางใบ การตัดหญ้านี่ก็ถ้าใช้รถไถนี่ก็จะถูกมาก สำหรับใครที่ไม่มีรถไถนะก็ไปลองสอบถาม รถไถจ้างดูนะครับ ก็อาจจะถูกกว่าใช้คนตัดนะคนตัดนี่แพงกว่าแน่นอนเห็นๆนะครับแต่คุณภาพงานก็ประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็ละเอียดกว่านี้ไปเลยนะถ้าเจอมืออาชีพจริงๆนะเกี่ยวกับการตัดหญ้า สวนนะเนี่ย นี่เราไม่ได้มืออาชีพอะไรนะ นี่ครับการตัดหญ้ารถ ใช้รถไถตัดหญ้าสวนปาล์มก็ได้ประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็ ถ้าใครแบบ hardcore เลยนะแบบโคตรเทพเลยก็ตัดถึงดินเลยนะครับนี่ ก็ไป ใช้รถไถเร็วกว่าเยอะเลยนะประหยัดกว่า ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ตัดโคนได้ด้วยนะนี่ใครว่ารถไถตัดโคนไม่ได้นะครับ ถ้าตัดโคนนี่ต้องถอดผ่านหน้าแล้วก็เวียนซิกแซกไปเลยแต่เนียนกริปแบบนี้เลยนะนี่ โชเฟอร์หนุ่มเราฝีมือจริงๆครับ จะกริบกริบเลยนะ มันเร็วกว่าเยอะมากนะรถไถเนี่ยประหยัดด้วยนะประหยัดน้ำมัน แต่สำหรับใครที่ไม่มีก็ไปจ้าง สำหรับใครที่มีรถไถแล้วนะก็แต่ว่าขับไม่ไหวก็ไปจ้างคนขับนะก็อาจจะถูกลงมานิดนึง เนี่ยเหมือนที่ในหัวเราทำเนี่ย ก็จะประหยัดไปได้เยอะเลยรถไถในหัวเองนะไปจ้างคนขับ นะแล้วก็มาถึงเรื่องเอ่อ ตกแต่งทางใบนะครับ ทางใบเนี่ยถ้าไว้มากเกินนะนี่ ดูต้นปาล์มมั่ง ไว้ทางใบมากเกินนะมันก็จะ เปลืองปุ๋ยนะครับปุ๋ยก็ไม่ได้ไปเลี้ยง ทลายให้มันใหญ่นะ นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะก็ อย่าดราม่านะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมบางทีบางส่วนก็การจัดการไม่เหมือนกันนะ นี่ก็บอกเป็นประสบการณ์ก็แล้วกันประสบการณ์ที่เรา ทำนะ ก็อย่าไว้เยอะนะครับทาง ทางปาล์มเนี่ยมันจะเปลืองปุ๋ยนะ แปลงสูงๆพวกนี้ก็เกี่ยวทิ้งไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเยอะจริงๆก็ต้องจ้างตัดแต่งทางนะ ก็เรื่องตัดแต่งทางเนี่ยก็แนะนำนะครับ ให้เขาเกี่ยวไปเลยนะให้ทีมตัดเนี่ยทีมตัดปาล์มหรือว่า ทีมเกี่ยวปาล์มเนี่ยครับ เกี่ยวทางไปให้เขาไปให้ด้วยเลยนะ คิดเท่าไหร่ก็ว่าไปนะ มันจะดีกว่าที่เรามาจ้าง เป็นต้นนะต้นละสิบห้าบาทสิบหกบาทเนี่ยเกี่ยวทางนะมันมันจะเพิ่มต้นทุนไปซะเปล่าๆนะ ก็แนะนำนะให้เขาเกี่ยวไปเลยตอน ตอนเกี่ยวทลายปาล์มลงเนี่ยให้เขาเกี่ยวทางไปด้วยเลยนะบอกเขาว่าเออเกี่ยวทางให้ด้วยนะบวกไปเท่าไหร่ก็ว่าไปนะ แต่ทีมงานของนายหัวเราเนี่ยก็เขาจัดการให้อยู่แล้วนะเราตกลงไปแล้วว่าเกี่ยวทางเกี่ยวอะไรไว้เลย ไปเลยนะครับ ก็จะได้ราคาที่พิเศษนิดนึง ก็พยายามนะพยายามทำให้ ปาล์มเนี่ยออกผลนะต่อเนื่องนะ มิเช่นนั้นนะ ก็เขาจะไม่ได้เกี่ยว ต้นไหนที่ไม่มีทลายเนี่ย เขาก็จะเว้นไว้เลยนะแล้วก็ทางมันก็จะเยอะนะเราก็ต้องไปจ้าง เกี่ยวทางปาล์มลงมาอีกนะก็จะสิ้นเปลือง ต้นทุนเปล่าๆนะ อะไรลดได้ก็ลดนะต้องจัดการให้ดีจริงๆนะสวนปาล์มเนี่ย ไม่ง่ายนะไม่ง่าย แหมแถวนี้ก็ <laughs> ตัดมาพักนึงแล้วไม่เสร็จเลยนะนี่มันต้องใช้เวลานิดนึงนะรถไถเนี่ย แม้ว่ารถไถเร็วแล้วนะครับโอ้แต่ถ้าตัดละเอียดแบบนี้ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะ ถ้าจ้างรถไถดีๆเนี่ยเครื่องตัดหญ้าดีๆนะครับก็ สามารถปั่นกองทางไปได้เลยนะเนี่ยกองทางแบบนี้นะปั่นทิ้งไปได้เลยนะ แต่รถไถในหัวมันปั่นไม่ออกนะไม่รู้เป็นอะไรกับมัน แม้ว่าจะเปลี่ยนใบใหม่แล้วก็ปั่นไม่ออกนะ ปั่นออกเฉพาะเอ่อทางปาล์มเล็กๆนะอายุประมาณสี่ห้าปี สี่ห้าหกเจ็ดปีประมาณนั้นนะปั่นออกนะแต่ถ้าใหญ่ๆแบบนี้นะ ปั่นไม่ไหวนะติดนะครับติดในเครื่องนะ แม้ว่าจะใช้โลสามโลสี่ก็ปั่นไม่ออกครับ นะ โอเคนะครับ อี พี สาม ก็การจัดการสวนปาล์ม น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ น่าจะเป็น อี พี สี่ กันเลยทีเดียวเชียวนะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งกด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม